สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ซึ่งเราจะเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องนี้กันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ การเกิดเงาและชนิดของเงานะคะ เงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสง จึงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ หรือจะพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ เด็กๆ การที่เกิดเงาเกิดขึ้นได้เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่แสงไปตกกระทบกับวัตถุทึบแสงนะคะ ซึ่งแสงจะไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงไปได้ จึงทำให้เงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะซึ่งประเภทของเงาเราแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ เด็กๆก็คือเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะ อย่างเงามืดนะคะก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทหรือที่เราเรียกว่าเงามืดนั่นเองนะคะ เงามืดจะมีลักษณะเป็นเงาสีเข้มนะคะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนกับวัตถุทึบแสงที่มากั้นทางเดินของแสงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดวัตถุที่ไปกั้นทางเดินของแสง มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ เงาที่อยู่บริเวณด้านหลังของวัตถุเหล่านั้นก็คือจะมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกับวัตถุที่มากั้นทางเดินของแสงนั่นเองนะคะ 2 เงามัวนะคะ เด็กๆก็คือเงาในบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนั่นเองนะคะ เงามัวจะมีสีเงาอาจจะมีเงาเป็นสีจางๆอยู่ล้อมรอบบริเวณทรงกลมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างชนิดของเงามืดและเงามัวนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆเมื่อกี้นะคะ เราได้รู้จักกับประเภทของเงาแล้วใช่ไหมลูกนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับลักษณะการเกิดเงามืดและเงามัวกันนะลูกนะคะ ลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ ขนาดของเงามืดและเงามัวเนี่ยนะคะ เด็กๆจะมีขนาดใหญ่หรือว่ามีขนาดเล็กนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะใกล้หรือว่าไกลระหว่างฉากกับวัตถุนั่นเองนะคะ ถ้าฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของวัตถุเนี่ยนะคะ ฉากอยู่ใกล้กับวัตถุนะคะ จะทำให้เงามืดมีขนาดใหญ่ แต่ว่าเงามัวจะมีขนาดเล็กลงนะคะ แต่ถ้าฉากอยู่ไกลจากวัตถุมากขึ้นนะคะ จะทำให้เงามืดมีขนาดเล็กลง และเงามัวมีขนาดโตขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อย่างภาพนี้นะคะเด็กๆเป็นภาพของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมลูกนะคะอย่างที่ครูติ๊กบอกไปนะคะว่าเงาแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะเงามืดคืออะไรนะคะเด็กๆเงามืดก็คือบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยนะคะทำให้เกิดเงามืดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเงามัวเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากนะคะหรือความหมายของการเกิดเงานะคะเงาก็คือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสงทำให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงไปได้และจึงเกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะอย่างภาพที่เด็กๆเห็นนะคะเป็นลักษณะของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมลูกนะคะโดยอุปกรณ์ที่เขาได้นำมาใช้นะคะในการเกิดเงาก็คือจะมีอะไรคะไฟฉายหรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะมีแอปเปิลนะคะซึ่งเป็นวัตถุตัวกลางทึบแสงนะคะก็คือเป็นแอปเปิลนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งแอปเปิลเนี่ยนะคะจะไปขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะแล้วก็มี แผ่นสีขาวคืออะไรลูกก็คือฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะคราวนี้เมื่อเราได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะลูกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดไฟฉายนะคะเพื่อให้แสงของไฟฉายไปส่องกระทบกับแอปเปิลนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่าแอปเปิลเนี่ยนะคะเป็นวัตถุตัวกลางทึบแสงนะคะเมื่อแสงของไฟฉายไปกระทบกับแอปเปิลนะคะทำให้แสงไม่สามารถเดินทางผ่านแอปเปิลไปได้นะคะจึงเกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของแอปเปิลนั่นเองนะคะก็คือจะมีเงามืดก็คือที่เป็นเงาสีเข้มๆอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็เงามัวเป็นเงาที่มีสีจางๆอยู่ด้านข้างของเงามืดนั่นเองนะคะจึงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะเห็นว่าลักษณะของเงามืดนะคะก็คือ เงามืดเนี่ยนะคะเป็นเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนั่นเองนะคะส่วนเงามัวตรงเนี้ยนะคะเด็กๆก็คือเงาในบริเวณที่มีแสงตกลงบนฉากเพียงแค่บางส่วนทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนะคะมีลักษณะเป็นสีจางๆนั่นเองนะคะซึ่งลักษณะของการเกิดเงาเนี่ยนะคะเด็กๆนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณครูติ๊กนะคะเอาฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของวัตถุเนี่ยนะคะให้อยู่ใกล้กับวัตถุก็คือแอปเปิลนะคะซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าเมื่อคุณครูติ๊กได้นำฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังนะคะขยับเข้ามาใกล้กับแอปเปิลนะคะจะทำให้เงามืดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็กลงนั่นเองใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณครูติ๊กนะคะได้นำเอาฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังนะคะให้ห่างไกลออกไปจากแอปเปิลนะคะขยับออกมาด้านหลังนะคะทำให้ฉากอยู่ไกลจากแอปเปิลนะคะผลปรากฏว่าเงามืดนั้นจะมีขนาดเล็กลงนะคะและเงามัวก็จะมีขนาดโตขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะนักเรียนทุกคนมาช่วยคุณครูติ๊กตอบคำถามหน่อยค่ะว่าหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3คืออะไรลูกนะคะคุณครูติ๊กถามเด็กๆนะลูกนะคะว่าหมายเลข1คืออะไรคะก็คือเงามืดนั่นเองใช่ไหมคะหมายเลข2คืออะไรลูกก็คืออะไรคะเงามัวนะคะแล้วก็หมายเลข3คืออะไรลูกก็คือตัวกลางทึบแสงนั่นเองใช่ไหมคะนะคะเมื่อแสงนะคะเดินทางผ่านตัวกลางทึบแสงทำให้แสงไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเดินทางผ่านตัวกลางทึบแสงไปได้จึงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของตัวกลางทึบแสงนั่นเองนะคะซึ่งเงาที่เกิดขึ้นก็จะมี2ประเภทก็คือเงามืดและเงามัวนะคะลักษณะของเงามืดนะคะก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนะคะหรือที่เราเรียกว่าเงามืดนั่นเองนะคะส่วนเงามัวหมายเลข2นะคะก็คือเงาในบริเวณที่มีแสงตกลงบนฉากเพียงแค่บางส่วนนะคะทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทหรือที่เราเรียกว่าเงามัวนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นแผนภาพลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองค่ะ อย่างภาพถัดมานะคะเด็กๆเป็นลักษณะของการเกิดเงานั่นเองใช่ไหมคะอย่างภาพนี้นะคะเป็นกิจกรรมการทดลองในเรื่องของการเกิดเงานะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาทดลองมีอะไรบ้างคะเด็กๆก็คือจะมี1แหล่งกำเนิดแสงสว่างหรือว่าหลอดไฟนั่นเองใช่ไหมคะ2วัตถุทึบแสงนะคะแล้วก็3ฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังของวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะเมื่อเราเปิดแสงสว่างจากหลอดไฟนะคะเด็กๆจะทำให้แสงสว่างของหลอดไฟเนี่ยส่องไปตกกระทบกับวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะซึ่งแสงของหลอดไฟจะไม่สามารถเดินทางผ่านวัตถุทึบแสงไปได้จึงทำให้เงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของวัตถุนั่นเองนะคะหรือว่าเงาเกิดขึ้นที่บริเวณฉากซึ่งอยู่ด้านหลังของวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะมีเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะโดยลักษณะของเงามืดเนี่ยนะคะเด็กๆก็คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนะคะส่วนเงามัวนะคะเด็กๆก็คือเงาในบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิทนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดเราเอาฉากอยู่ใกล้กับวัตถุเนี่ยนะคะเด็กๆฉากที่อยู่ด้านหลังนะคะเลื่อนเข้ามาใกล้กับวัตถุทึบแสงตรงเนี้ยนะคะผลปรากฏว่าเงามืดจะมีขนาดใหญ่แต่ว่าเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็กลงนะคะแต่ถ้าฉากอยู่ไกลจากวัตถุทึบแสงมากขึ้นนะคะจะทำให้เงามืดมีขนาดเล็กลงและเงามัวมีขนาดโตขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 120 นะคะเป็นกิจกรรมการทดลองที่ 4.1 นะคะในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในการทดลองนะคะก็คือมีดินน้ำมัน2ก้อนนะคะ ไฟฉาย1กระบอก แผ่นพลาสติกแข็งใส1แผ่นนะคะแล้วก็มีเทปกาว1ม้วนนะคะแล้วก็มีไม้ปลายแหลมนะคะมีกระดาษโปสเตอร์ขาวนะคะแล้วก็คลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมการทดลองในวันนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมการทดลองนี้ในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์มาวางไว้ให้เรียบร้อยนะลูกนะคะโดยอุปกรณ์ก็คือจะมีฉากตรงนี้นะคะแล้วก็มีดินน้ำมันมีไม้ปลายแหลมนะคะแล้วก็คลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะคะแล้วก็อุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะคะก็คือไฟฉายนั่นเองนะคะเมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นคุณครูติ๊กนะคะก็จะใช้ไฟฉายในการส่องไฟฉายส่องแสงของไฟฉายให้ไปตกกระทบกับดินน้ำมันนั่นเองนะคะแล้วให้เด็กๆทุกคนสังเกตนะลูกนะคะว่าเมื่อคุณครูติ๊กได้นำเอาแสงไฟฉายส่องไปกระทบกับดินน้ำมันนะคะผลปรากฏว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลการทดลองในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมการทดลองขั้นที่1นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กก็จะนำเอาไฟฉายส่องไปให้กระทบกับดินน้ำมันลูกนะคะซึ่งดินน้ำมันจะมีลักษณะเป็นทรงกลมใช่ไหมคะเด็กๆจะสังเกตเห็นเงาที่เกิดขึ้นบริเวณฉากด้านหลังของดินน้ำมันใช่ไหมคะผลปรากฏว่ามีเงาลักษณะเป็นทรงกลมนะคะเหมือนกับดินน้ำมันที่ครูติ๊กกำลังส่องไฟฉายโดนนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆจะสังเกตว่ามีเงาเกิดขึ้นนะคะที่บริเวณฉากด้านหลังของดินน้ำมันนั่นเองใช่ไหมคะคราวนี้นะคะถ้าเกิดครูติ๊กจะเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ใกล้กับฉากรับแสงนะคะให้นักเรียนทุกคนสังเกตนะลูกนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะคะเดี๋ยวครูติ๊กก็จะเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ใกล้กับฉากรับแสงนะคะผลปรากฏว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นคะลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะโดยส่วนที่เป็นเงามืดจะมีขนาดที่ใหญ่ส่วนที่เป็นเงามัวนั้นจะมีขนาดที่เล็กลงนั่นเองใช่ไหมคะขั้นต่อไปนะคะถ้าเกิดครูติ๊กเลื่อนไม้ปลายแหลมเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ใกล้จากฉากรับแสงนะคะนักเรียนทุกคนสังเกตนะลูกนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันนะคะให้ออกมาห่างไกลจากฉากรับแสงผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะเด็กๆลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมคะโดยขนาดของเงานั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะส่วนที่เป็นเงามืดจะมีขนาดเล็กส่วนที่เป็นเงามัวนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 122 นะลูกนะคะเปิดไปที่หน้า 122 นะคะแล้วก็ดูคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะข้อที่1เขาถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองคืออะไรนะคะกิจกรรมการทดลองในวันนี้เราต้องการทำกิจกรรมการทดลองเรื่องอะไรลูกเรื่องการเกิดเงามืดและเงามัวนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามสำคัญในการทดลองก็คือเงามืดและเงามัวเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นเองนะคะข้อ2เขาถามว่านักเรียนคิดว่าเมื่อให้ดินน้ำมันไปบังแสงของไฟฉายจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบนฉากรับแสงนะคะเมื่อคุณครูติ๊กได้ส่องแสงของไฟฉายให้ตกกระทบกับดินน้ำมันนะคะผลปรากฏว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่บริเวณด้านที่บริเวณฉากรับแสงคะเด็กๆก็คือจะมีเงาเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ คราวนี้ยังอยู่ที่หน้า 122 นะลูกนะคะเป็นการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะแผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะให้นักเรียนทุกคนเขียนแผนภาพรังสีในการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะซึ่งลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวเนี่ยนะคะเด็กๆการที่จะเกิดเงามืดและเงามัวเกิดขึ้นได้นะคะจะต้องมีอะไรคะเด็กๆมีแสงไปตกกระทบกับวัตถุทึบแสงถึงจะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวเกิดขึ้นมาได้นั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเขียนแผนภาพนะคะเด็กๆก็คือจะมีไฟฉายใช่ไหมลูกนะคะมีดินน้ำมันที่มีลักษณะเป็นทรงกลมแล้วก็มีฉากรับแสงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงเขียนแผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ดังต่อไปนี้ค่ะ แบบนี้นะลูกนะคะก็คือจะมีอะไรคะมีไฟฉายใช่ไหมนะคะมีดินน้ำมันซึ่งเป็นวัตถุทึบแสงนะคะแล้วก็มีฉากรับแสงนั่นเองนะคะเมื่อคุณครูติ๊กนะคะได้นำเอาไฟฉายส่องแสงของไฟฉายให้ตกกระทบกับดินน้ำมันซึ่งมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะผลปรากฏว่า แสงของไฟฉายเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะทะลุผ่านดินน้ำมันหรือว่าวัตถุทึบแสงไปได้จึงทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังของดินน้ำมันนั่นเองนะคะซึ่งเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเด็กๆก็คือจะไปตกกระทบบริเวณฉากรับแสงด้านหลังนะคะจะเกิดเงาเกิดขึ้น2ชนิดก็คือเงามืดและเงามัวนะคะเงามืดก็คือบริเวณที่มืดสนิทอยู่ตรงกลางนะคะเงามัวก็คือเงาที่บริเวณขอบด้านข้างด้านข้างๆของเงามืดซึ่งจะมีลักษณะที่เป็นเงาจางๆนั่นเองนะคะเราจึงสามารถเขียนแผนภาพรังสีแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้แบบนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้ยังอยู่ที่หน้า 122 นะลูกนะคะเป็นตารางสังเกตลักษณะของการเกิดเงานะคะโดยในตารางนี้เนี่ยนะคะเด็กๆจะมี2กิจกรรมนะคะกิจกรรมที่1เขาให้นักเรียนทุกคนสังเกตผลการทดลองนะคะเมื่อคุณครูติ๊กได้เลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ใกล้กับฉากรับแสงผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะเด็กๆนะคะหลังจากที่ครูติ๊กนะคะได้เลื่อนไม้ปลายแหลมนะคะที่เสียบดินน้ำมันอยู่นั้นให้อยู่ใกล้กับฉากรับแสงนะคะผลปรากฏว่าลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงนั้นจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะโดยส่วนที่เป็นเงามืดจะมีขนาดใหญ่ส่วนที่เป็นเงามัวจะมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะข้อ2ก็ถามว่าเมื่อเลื่อนไม้ปลายแหลมที่เสียบดินน้ำมันให้อยู่ห่างไกลจากฉากรับแสงผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะเด็กๆลักษณะของเงาที่ปรากฏบนฉากรับแสงนั้นมีความไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะโดยขนาดของเงาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะส่วนที่เป็นเงามืดจะมีขนาดเล็กลงส่วนที่เป็นเงามัวนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 123 นะลูกนะคะเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมข้อที่1นะคะถามว่าเงาของดินน้ำมันบนฉากรับแสงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะดินน้ำมันเนี่ยนะคะเด็กๆจะเป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะซึ่งจะไปกั้นทางเดินของแสงทำให้บริเวณนั้นเกิดเป็นบริเวณมืดด้านหลังวัตถุนั่นเองนะคะแล้วก็ปรากฏบนฉากรับแสงเป็นรูปดินน้ำมันนั่นเองนะคะข้อที่2ก็ถามว่าเมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้ฉากรับแสงและอยู่ไกลจากฉากรับแสงเงาที่เกิดขึ้นบนฉากรับแสงแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องขนาดของเงาบริเวณเงามืดและเงามัวนะคะแน่นอนว่าลักษณะของเงามืดและเงามัวนะคะจะมีขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะซึ่งเมื่อดินน้ำมันอยู่ใกล้กับฉากรับแสงนะคะเงาจะมีขนาดเล็กนะคะบริเวณเงามืดจะมีขนาดใหญ่ส่วนเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะแต่เมื่อดินน้ำมันอยู่ไกลจากฉากรับแสง เงาจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะบริเวณเงามืดจะมีขนาดเล็กลงและบริเวณเงามัวนั้นจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆข้อที่3สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะจากกิจกรรมการทดลองในเรื่องของการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะเราจึงสรุปผลการทดลองได้ว่าเมื่อวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงซึ่งอยู่ใกล้กับฉากรับแสงนะคะจะทำให้เงามีขนาดเล็กเงามืดมีขนาดใหญ่ส่วนเงามัวนั้นจะมีขนาดเล็กลงนะคะแต่เมื่อวัตถุอยู่ไกลจากฉากรับแสงนะคะเงาจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเงามืดมีขนาดเล็กลงส่วนเงามัวนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กก็ไม่มีการบ้านให้ทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคาบหน้าวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ